เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับ Fishing Planet เหมือนเดิม แล้ววันนี้จะไปล่าบอสบ่อ Mud Water Room Room ที่อะไร Mud Water River นะครับ ก่อนไปเนี่ยซื้อใบอนุญาตก่อน ล่าบอสเฉยๆต้องซื้อป่าวะ ซื้อแหละ 400 เองช่างมัน สิ่งที่เราเตรียมไปก็แค่คันตีเหยื่อปลอมกับ casting spoon จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ป่าวะ เอามีแล้วนะครับ ไปเลย Here we go มาล่าบอสนี่ผมไม่ได้ไล่เรียงตามเลเวลของบอนะครับ นึกอยากมาบ่อไหนก็มา Monster Fish บอสบ่อนี้จะเป็น ปลาช่อน ปลาช่อน ปลาช่อนทมิฬมืด ชื่อของมันคือปลาช่อนทมิฬมืด ไม่รู้ว่าตั้งเองมันดำๆอ่ะ อ๋ออย่าลืมรับภารกิจด้วยนะครับ ภารกิจบ่อนี้คือ เดินไปไงวะ เดี๋ยวรับภารกิจก่อนนะครับ ภารกิจFish Monster นะครับ บ่อ Mud Water Dendo Spoon กดรับภารกิจไป เขาให้เราตีเอา เปลือกไม้ 5 ชิ้นนะครับ เราตีใส่ตอไม้เลยนะครับ ถ้าติดแล้วก็ดึงขึ้นมา 5 ชิ้น เปลือกไม้นะครับ มันวิ่งได้เร็วแค่นี้วะ ไหนวะ นี่ไง เราตีใส่ตอนนี้เลย ตอนนี้ได้ไหม แม่นๆครับ โอ้โห ตีแบบ pro fishing นี่ไงติดแล้ว โป๊ะ ไม่เข้าครับ ถ้าโป๊ะแรกหลุดก็คือหลุดเลย เพราะว่ามันตอไม้มันไม่ได้ใหญ่ มันไม่ได้ยาว เราต้องเอาตัวเบ็ดเราไปเกี่ยวตอไม้ให้ได้นะครับ แม่นๆ ขอแม่นๆสักทีนึง ฟู โป๊ะ นี่ไง นี่ไงได้มาแล้ว1ชิ้น แต่ไม่ใช่แต่ไม่รู้ว่าใช่ตอไม้ปะไม่ใช่เปลือกไม้ปะ นี่ครับ ให้เก็บอันนี้ bark นะครับ มันก็น่าจะเป็นเปลือกไม้นะ ดูในรูปมันเป็นเปลือกไม้อะ5 ชิ้นนะครับ นี่ไง ชิ้นที่2มาแล้ว เอาไม่ใช่อ่ะ กูจะเอาเปลือกไม้กูได้กิ่งไม้มาหรือ โอ้ตายแล้ว ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เก็บไว้ก่อนก็ได้เพื่อภารกิจ มาแล้วมาแล้วอันสุดท้าย ครบแล้วครับผม5อัน เสร็จปุ๊บเราจะได้เหยื่อมา เป็นเดนโดสปูน14 กรัมเบอร์3นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เปลี่ยนเอามันมาใส่ซะ แน่ เราก็ไปรับภารกิจก่อนนะครับภารกิจบอส กดรับไป เขาบอกให้เป็นช่วงกลางวันปะ นี่ไงบี้ครับมาแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว เขาอย่างแรงเลยอะ ตั้มเลยอะ นี่ผมข้ามวันมาวันที่แดดออกเลยนะ เพราะว่ามืดๆมันไม่กินอะ เหมือนจะต้องการกินตอนเที่ยงวันแล้วก็ที่แดดออกหน่อย เข้าทีเดียวตั้มเลยครับ เดี๋ยวรอดูตัวมัน มันจะสมกับเป็น monster fish หรือเปล่าสมกับเป็นที่บอสหรือเปล่า สมกับเป็นบอสหรือเปล่า กี่โลไม่รู้จะไม่ได้ เคยได้มาแล้วนะ4 โลมั้ง โอ้ยแต่แรงนะ แรงเอาเรื่องอะ มาแล้ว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  เฮ้ย หย่อนหย่อน เฮ้ยตัวดำตัวสีดำ ปลาช่อนทมิฬมืดนะครับ20 เมตรแล้วครับ จะได้เห็นตัวมันแล้วจะได้เห็นตัวมันแล้ว แดงแจ๋เลย อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยเฮ้ย ดำเมี่ยมมาเลย ลากไปแล้วครับ นี่แหละที่เขาเรียกว่าปลาช่อนปีศาจนะครับ ปลาช่อนทมิฬ ดำมาเมี่ยมเลย ชอบอยู่ที่มืดอ่ะ ออกมาเจอแสงหน่อยเร็ว มาแล้วครับมาแล้ว เดินไปรับเขาหน่อย มาแล้วมาแล้ว โอ้โหมาแล้วครับผม มาแล้วครับผม ดูตัวน้อง พี่ปลาช่อน ตาแดงก่ำเลยครับ ดูฟันเลยฟันเป็นซี่เลย ฟันผมนึกว่าปิรันย่า <coughs> นึกว่าฟันจระเม็ด ถ่ายรูปกันก่อน นี่ครับ300โอเคครับสุดท้ายก็เสร็จแล้วนะครับผมกับภารกิจล่าบอส แม่น้ำมัสลูมนะครับ แม่น้ำมัดริเวอร์เฮียมัดลูมอะไรวะ มัดลูมนั่นเห็ด โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวจะไปล่าบอสต่อบ่อไหนเดี๋ยวเราดูกันบ๊ายบาย